Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผม โดยพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้า สวัสดีครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็อธิบาย skill ต่างๆของ clan นารุคามิที่ปรากฏในชุด วี จี ที ที ดี ศูนย์ เก้า หรือก็คือ Trial Deck ของนารุคามิในภาค สาม นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีก clan หนึ่งที่เก่งกาจนั่นเอง เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในชุดนี้นั้นเนี่ยมีการ์ด skill ต่างๆอะไรบ้างนะครับผมเนื่องจากใน ที ดี เนี่ยเกรดศูนย์ไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมจึงขอข้ามไปที่เกรดหนึ่งเลยนะ คือเราจะหยิบเฉพาะตัวที่มีเอฟเฟกต์มาให้ดูนะครับผมตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์จะไม่หยิบมาเลยอ่ะใบที่หนึ่ง อ่ะตัวนี้เลยกับ Eraser แห่งไฟโคไคจินะครับผมตลกนิดนึงเหมือนกันนะอ่านารุคามิมันเป็นสายฟ้าเนาะทำไมตัวนี้เป็นไฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการแปลหรือยังไงหรือแล้วแต่ผู้แต่งก็ได้อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ ตัวนี้พลังโจมตี หกพัน นะครับผมมี skill แค่ skill เดียวคือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้ vanguard clan นารุคามิ ถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคู่แข่งมี สาม ใบหรือมากกว่า unit ที่ถูก boost จะได้รับพลังโจมตีบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ คือมันจะเป็นตัวต่อ boost หลัง van นั่นเองนะครับผม อ่ะยกยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าทำให้ดูเลยละกันก่อนอื่นเลยเราต้องมี vanguard ของเราที่เป็น clan นารุคามินะครับผม skill ตัวนี้นั้นไม่ได้บังคับติดชื่อนะดังนั้นคือจะ boost ให้กับอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเป็นนารุก็พอแล้วนะครับผม เมื่อตัวนี้ทำการ boost ให้ vanguard ถ้าเกิด ฝ่ายตรงข้ามมีตั้งแต่สาม damage ขึ้นไป เช่นแบบเป็นสาม damage แล้วเป็นสี่ เป็นห้า แล้วยังไงก็แล้วแต่จะแถมพลังให้อีก สี่พัน นั่นเอง เดิมถ้าเกิด skill ไม่ติดก็แค่ หมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดแถมให้อีกก็จะบวก สี่พัน กลายเป็น สองหมื่น นั่นเอง และยิ่งถ้าเกิด vanguard เราตีแรงขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะส่งผลดีเท่านั้น ดังนั้นตัวนี้จึงเป็นตัวต่อ boost หลัง van นะครับผมที่ให้มาในชุดนี้นั่นเอง แต่หลายๆคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะทำมาอีกทำไม ในเมื่อมันเคยมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับผม ต้องทำมาอีกแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ติดชื่อ Eraser แน่นอนว่าการในภาคสามเนี่ยก็จะมีการเล่นเกี่ยวกับการติดชื่อค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Counter Blast การที่ติดชื่ออะไรแบบนี้นั่นเอง หรือว่านู่นนี่นั่น หรือว่าต้องมี rear ติดชื่ออะไรก็ว่าไป ดังนั้นกลายเป็นว่าภาคสามเนี่ยมันค่อนข้างจะบังคับ แล้วว่าต้องเล่น unit ที่ติดชื่อเดียวกันทั้ง deck เพื่อจะได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับผม บางทีก็มีทิ้งติดชื่อ Eraser อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นต้องใส่ติดชื่อ Eraser เยอะๆนั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill ของตัวนี้นั่นเองครับผม ถัดมาจ้าการ์ดเลเวลหนึ่งใบถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Eraser แห่งพายุฝุ่นโทโกนั่นเองนะครับผม ใบนี้พลังโจมตี เจ็ดพัน มี skill แค่ skill เดียวครับผม skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อจ่ายค่า cost คือ Counter Blast หนึ่ง unit นี้จะได้รับพลังโจมตีบวก หนึ่งพัน จนจบ turn นะครับผม ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าเอฟเฟกใช้งานง่ายมาก ถ้าเกิดเรามี damage อยู่ เราจ่ายค่า cost คว่ำหนึ่งปุ๊บ ก็บวก หนึ่งพัน ทันทีใช่ไหมครับ และเนื่องจากมันเป็น skill ประเภท Active นะครับผม เราใช้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราพอใจหรือมีค่า cost จ่ายนะครับผม มันไม่ได้เขียนว่าใช้ได้กี่ครั้งในหนึ่ง turn ดังนั้นถ้าเกิดเราอารมณ์ดีจะคว่ำสัก สาม ไปเลยก็ได้เนี่ยก็จะบวกไปเลย สามพัน ทั้ง turn นะครับผม ข้อดีก็คือถ้าเกิดมันเป็นบวกจนจบ turn หมายความว่าถ้าเกิดมันมี skill อะไรก็ตามหรือ trigger อะไรก็ตามทำให้มันลุกขึ้นมาตีใหม่ พลังบวกเมื่อกี้ก็จะยังไม่หายนะครับผม รวมทั้งใช้ได้ทั้งการโจมตีเอง หรือใช้ในการกรณีต่อ boost ก็ได้เหมือนกัน บางทีอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามยืน หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยอ่ะเราต่ออย่างงี้จริงไหมเราคว่ำหนึ่งก็ได้ให้มันกลายเป็น แปดพัน แล้วก็กลายเป็นต่อ หมื่นแปดพัน จะได้ตี cross life เขาแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ไงครับผม มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดี อีกอย่างหนึ่งก็คือมันติดชื่อ Eraser นะครับผม Vanguard เนี่ยพวกที่พลังโจมตีเกรดหนึ่งพลังโจมตี แปดพัน แล้วไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยพวกนี้ส่วนมากมันมันจะไม่ติดชื่อนะครับผม ดังนั้นเราก็เลยต้องหาพวกนี้มาใส่ทดแทนนั่นเอง มีข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์ประเภท Active ใช้ในช่วง Main Phase เท่านั้นนะครับผม คือถ้าเกิดเราสั่งตีไปแล้วจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ได้แล้วนะ มันไม่ใช่ auto นะครับผม ดังนั้นคือต้องให้เข้าใจไปด้วยว่าถ้าเกิดจะใช้ต้องใช้ในช่วง main phase ทีเดียว บางคนเผลอเล่นผิดนั่นเอง แต่บางจังหวะไอ้การ์ดเอฟเฟกต์แบบนี้มันอาจจะช่วยพลิกเกมได้ก็ได้นะครับผม ดังนั้นก็เป็นอีกใบหนึ่งที่สำคัญนั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้า นั่นก็คือ Eraser Demolition Dragon นะครับผม ใบนี้เป็นเกรดหนึ่งพลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม มีความสามารถอย่างเดียวคือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Eraser ในชื่อนะครับผม unit ตัวนี้ได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่ะ ย้ำว่าจนจบการต่อสู้นะครับผม คือตีเสร็จปุ๊บพลังก็จะลดลงเลย สามพัน ที่บวกเมื่อกี้ก็หายไปทันที อ่ะ ก็เดินอยู่ช่อง rear guard ก่อนละกันนะครับผม vanguard เราเป็น Eraser พร้อมแล้ว อ่ะ ตัวนี้คือ Eraser Thunderboom Dragon นะครับผม เรียบร้อย เมื่อสั่งตัวนี้โจมตี อ่ะ skill จะทำงานทันทีครับผม ถ้าเกิด van เราติดชื่อ Eraser ก็บวก สามพัน กลายเป็นโจมตีด้วยพลังโจมตี หมื่น นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าพลังไม่น้อยหน้าเกรดสองเลยนะ ดูสิ นี่ก็ หมื่น นี่ตีปุ๊บก็บวกหนึ่งบวก สามพัน เป็น หมื่น เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะบวกเมื่อโจมตีเท่านั้น ดังนั้นกรณีที่เอาตัวนี้ไปต่อ boost จะไม่เกี่ยวนะครับผม ไม่เกี่ยวแล้ว โจมตีก็คือโจมตีต่อ boost ก็คือต่อ boost นะ ไม่เกี่ยวกัน ก็ถือว่าเป็น unit ที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับ clan อื่นๆ มันจะมีเยอะมาอยู่แล้ว พวกประมาณที่ว่า van ติดชื่อนี้แล้วบวกพลังโจมตีอะไรก็ว่าไปนะครับผม แต่เนื่องจากตัวเนี้ยปกติ skill ประเภทเนี้ยมันมักจะอยู่ใน บี ที ใช่ไหมครับ แต่พอขึ้นภาคสามปุ๊บมันมาใส่ใน ที ดี ให้ ก็ทำให้หาง่ายใช้ง่ายหรือว่าใช้ได้ใช้ได้เร็วนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากนั่นเองครับผมสำหรับคนที่เล่นสายติดชื่อ Eraser นะจ๊ะ คราวนี้เราก็จะมาต่อที่ unit เกรดสองนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรดสองใบแรกเลยกับ Eraser ดาบสายฟ้าจีมนะครับผม มันเป็นจอจานสระอิมอมาน่าจะอ่านว่าจีมนะจ๊ะ อ่านยากนิดนึง พลังโจมตี แปดพัน ครับผม มี skill อย่างเดียวก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม เมื่อตรงนี้โจมตี ถ้าจำนวน rear guard ของคู่แข่งมี สอง ใบหรือน้อยกว่า ตัวนี้พลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้นะครับผม อ่ะ มันก็จะเป็น unit ที่เอามา support ความเป็นนารุคามินั่นเอง ขอแค่ตัวนี้โจมตีปุ๊บ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี rear แค่ สอง ใบ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับผม หรือมี หนึ่ง ใบก็ได้ ขอแค่มันเป็น สอง ใบหรือน้อยกว่า แกก็จะกลายเป็นพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว เพราะเป็น แปดพัน บวก สามพัน ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มันจะเป็น unit ที่ตีเอง pure ๆ ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซึ่งดีมาก แถมติดชื่อ Eraser ด้วยก็สำคัญอีกแล้วนะครับผม ดังนั้นใบนี้เด็ดเด็ดแน่นอน หลายๆคนจะสงสัยว่า อ้าว เราจะทำยังไงให้ rear ฝั่งตรงข้ามมันน้อยกว่า สอง ล่ะ เกิดฝั่งตรงข้ามเป็นโกอย่างเงี้ย เป็น royal อย่างเงี้ย แป๊บเดียวเต็มสนามอย่างเงี้ย ไม่ยากครับผม เราเป็นอะไร เราเป็นนารุคามิ เรื่องทำ rear guard ฝั่งตรงข้ามหายไม่ยากอยู่แล้ว เอามือไปหยิบเลยครับผม หยิบเอามาให้เหลือสองสามใบเนี่ยหยิบ rear guard ฝั่งตรงข้ามแล้วโยนทิ้งเลย นั่นแหละ แค่นี้ rear ฝั่งตรงข้ามก็หายไปแล้วนั่นเองครับผม ทุยไม่ใช่ แล้วก็หา unit ที่มี skill เรื่องของการยิง rear guard มาใช้นะครับผม ไม่ใช่ไปหยิบแล้วโยนทิ้งไม่ใช่ อันนั้นไม่ดีนะจ๊ะ อาจจะมีการสู้กันนอกนอกเกมก็ได้นะครับผม ดังนั้นอันตรายนะครับผม เอาละ คราวนี้เราก็จะมาดู Unit ถัดมาจ้าเกรดสองเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ Dragon Dancer Veronica นั่นเอง ตัวนี้พลังโจมตี แปดพัน จ้า แต่มี skill ประเภท Special Intercept นะครับผม ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว พวก Special Intercept หรือคือตอนเข้ามา Intercept แล้วเนี่ย บวก ห้าพัน เนี่ย มันจะมีพลังโจมตี แปดพัน เสมอนะครับผม ใบนี้ skill ก็คือ skill auto เมื่อ unit นี้เข้ามา Intercept ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan นารุคามิ ตัวนี้จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มอีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ หรือก็คือเข้ามาการ์ดด้วยพลังโจมตี หมื่น ไอ้พลังป้องกัน หมื่น นั่นเองนะครับผม ก็ก่อนอื่นอธิบายก่อนละกัน การ intercept จะต้องอยู่แถวหน้าเท่านั้นนะครับผม อยู่ช่องซ้ายหรือขวาก็ได้ในช่อง rear guard อยู่หลัง intercept ไม่ได้นะ ต้องอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวนะ แล้วก็โอเค vanguard เราต้องติดชื่ออะไรก็ไม่ได้ แล้วแต่ขอเป็นนารุคามิก็พอนะครับผม พวก except เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการติดชื่ออยู่แล้ว ดังนั้นขอแค่ van เป็นนารุคามิก็พอ ไม่จำเป็นต้องติดชื่อนะครับผม คราวนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีมา เราเอาตัวนี้ที่อยู่แถวหน้าเข้าไป intercept นะครับผมอ่าตัวนี้จะ stand อยู่หรือจะ rest อยู่ก็ก็เข้าไปเข้าไป save ได้นะไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับสภาพนะครับผม พอ intercept ปุ๊บแค่นี้พลังป้องกันก็กลายเป็น หมื่น แล้วนั่นเอง ใช้งานง่ายมากครับผมการ intercept เนี่ยต้อง intercept จาก rear guard แถวหน้า ถ้าเกิดส่งมาป้องกันจากมือ อันนี้ไม่ใช่นะครับผม อันนี้เรียกว่าส่งมาป้องกันธรรมดา เรียกว่า normal call guardian ธรรมดา ดังนั้น intercept ต้องอยู่จากแถวหน้าแล้วสไลด์มาหรือหรือเข้ามาขวางแทนเท่านั้นนั่นเอง ถึงจะเรียกว่า intercept นั่นเอง หลายๆคนก็จะงงว่า อ้าว แล้วทำไมทำไมล่ะ นารุคามิมันมี intercept อยู่แล้วนะครับผม มีตัว Special Intercept อยู่แล้ว ต้องทำมาเพิ่มทำไมนะครับผม อันนี้พี่ชินก็ไม่แซบเหมือนกันนะครับ อาจจะเพราะว่ามันเป็น ที ดี ไง มันเลยจะต้องอาหาตัว Except มาใส่ให้ เพราะว่ามันไม่มี พี จี มาให้ ก็เลยสำหรับคนที่ไม่มี พี จี เอา Except ไปใช้แทนก่อนได้นะครับผม เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะรีของเก่ามาใส่ก็อาจจะดูน่าเกลียด ก็เลยสร้างตัวใหม่มาให้เลยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตนั่นเองจ้า คราวนี้มาดูเกรดสองใบถัดมานะครับผม นั่นก็คือ Eraser ดาบสังหารซูเซนั่นเอง ตัวนี้พลังโจมตี แปดพัน นะครับผม อาจจะน้อยไปนิดนึงนะ แต่ skill ของเขาโอเคเลย skill ของเขามี skill เดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast สองนะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard อ่า ก็จะอยู่ rear ตีแล้วก็ตี van อยู่ van ตี van ก็ได้แล้วแต่ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Eraser ในชื่อนะครับผมอ่าต้องเรียนเกี่ยวกับการติดสาย Eraser ละ สามารถจ่ายค่า cost ก็คือความสองเมื่อกี้ ถ้าเกิดจ่ายให้เลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งได้หนึ่งใบ ย้ำว่ายิงแถวหน้าเท่านั้น แต่ไม่บังคับว่ายิงเกรดอะไรก็ได้ จะยิงสองยิงสามได้หมดเลย ขอแค่ยิงแถวหน้าก็พอนะครับผม ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard hit อ่ะอาจจะหาตัวมาต่อ boost สักหน่อยอะไรก็ได้ให้มันต่อ boost หนักๆนะครับผม แล้วพอตีฮิตปุ๊บ คว่ำสอง ยิงแถวหน้าหนึ่งเพราะว่าตัวนี้มันติดชื่อ Eraser อยู่แล้วไงดังนั้นก็เอฟเฟกก็จะผ่านแน่นอนแต่ถ้าเกิดอยู่ rear ก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่ van เราติดชื่อ Eraser แล้วก็ตัวนี้ตี hit vanguard เอฟเฟกก็ติดเหมือนกันดังนั้นมันจะเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากเพราะว่าถ้าเกิดตี hit van ปุ๊บคว่ำสองยิงหนึ่งทันทีแล้วมันใช้ได้เรื่อยๆใช่ไหมครับปกติอ่าพวกเนี้ยมันจะประมาณว่าลงมาคว่ำสองแล้วยิงเลยถ้าเกิดไม่ใช้ปุ๊บก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นใบเดียวที่มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆขอแค่ตีฮิตนั่นเองซึ่งเป็นการกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีด้วยนะครับผมฝ่ายตรงข้ามต้องแบบเสียการ์ดมาป้องกันเราเรื่อยๆนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดเราตีฮิตเมื่อไหร่ก็โดนยิงเมื่อนั้นนะครับผม turn นี้ไม่ hit ไม่เป็นไร turn หน้าเราเอาใหม่ก็ได้มี trigger ก็แจกให้อีกจะได้ตีหนักๆนะครับผมดังนั้นใบนี้จัดว่าเด็ดนั่นเองนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Eraser ดาบสังหารซูเซนั่นเองครับผมต่อมาจ้าเกรดสองเป็นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะนี่ก็คือ Eraser Spark Lane Dragon ซึ่งเป็น unit ที่เรียกได้ว่าควรจะหามาใส่ให้เยอะๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นสาย Eraser ใบนี้พลังโจมตี เก้าพัน มี skill แค่ skill เดียวก็คือ skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Eraser ในชื่อตัวนี้พลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้อ่ะเดี๋ยวต้องอยู่ช่อง rear guard ก่อนเงียบแล้วก็มี vanguard ติดชื่อ Eraser นะครับผมเมื่อตัวนี้ตีป้าบวก สามพัน ทันทีก็จะกลายเป็นตี หมื่นสองพัน เองเพียวๆโดยครับผมโดยไม่ต้องพึ่งพาการ boost อย่างใดพอ boost ปุ๊บก็พลังก็จะสูงขึ้นไปอีกนั่นเองต่อด้วย แปดพัน เนี่ยก็ สองหมื่น แล้วดังนั้นใบนี้จึงจัดว่าดีมากๆนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือมันเป็นติดชื่อไม่ใช่ชื่อแล้วอ่ะอย่างเช่นสมัยก่อนอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีแบบ unit ประมาณอารมณ์ชื่อว่าอะไรอ่ะพวก ถ้าเกิด vanguard เราติดชื่อ Overlord vanguard เราติดชื่ออ่าไคเซอร์อะไรเวอร์มิเลียมอะไรพวกเนี้ยติดชื่อเวอร์มิเลียมแบบเนี้ยมันบังคับว่าต้องเป็นเกรดสามก่อนถึงเอฟเฟกจะติดจริงไหมพอช่วงเกรดสองเอฟเฟกมันจะไม่ติดแต่เนื่องจากแบบเนี้ยมันเป็นติดชื่อ Eraser เอฟเฟกมันจะทำงานได้ตั้งแต่ช่วงเกรดสองเลยซึ่งก็คือกลายว่ามันตีแรงเร็วกว่านั่นเองครับผมแต่สุดท้ายก็ตีแรงเท่ากันแหละใน turn หน้ามันก็จะเหมือนเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีใช้งานง่ายตีปุ๊บบวก สามพัน ทำให้ต่อสัก หกพัน อย่างเงี้ยก็ตี cross life เข้าแล้วนะครับผมดังนั้นใบนี้จึงเป็นอีกใบหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยกับ Eraser Spark Lane Dragon เสียดายเสียดายให้มาแค่กล่องละหนึ่งใบอยากจะหาเยอะๆอยากจะหาสี่ก็ต้องเปิดสี่ซึ่งก็แล้วแต่งบประมาณกันละกันนะครับผมมีน้อยเปิดน้อยมีเยอะเปิดเยอะแล้วแต่นะจ๊ะ คราวนี้มาดูเกรดสามไปถัดมาครับผมนั่นก็คือ Eraser แห่งการโจมตีซีออนนะครับผมใบนี้พลังโจมตี หมื่น ตามมาตรฐานเกรดสามนะจ๊ะ มีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวครับผมนั่นก็คือเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อตัวนี้โจมตีสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ ก็คือพอตีปุ๊บเราก็สามารถคว่ำหนึ่งได้นะครับผมคว่ำหนึ่งพอคว่ำแล้วก็บวก สามพัน ทันที แต่เนื่องจากมันเป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto นะ เราไม่สามารถตีไปแล้วคว่ำสองบวกหกพัน อันนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นประเภท auto มันตีหนึ่งทีเอฟเฟกต์ก็จ่ายค่า cost ได้แค่หนึ่งทีเท่านั้น ก็คือคว่ำได้แค่หนึ่งแล้วก็จะบวกแค่ สามพัน เท่านั้นนะครับผม และก็พอตีเสร็จปุ๊บพลังโจมตีก็จะหดหายไอ้พวกบวก สามพัน เมื่อกี้ก็หายไปเลย ถ้าเกิดมัน stand ขึ้นมาแล้วตีใหม่ไอ้บวก สามพัน เมื่อกี้ก็ไม่อยู่แล้ว เพราะว่ามันจนจบการต่อสู้ครับ ต่อสู้เสร็จปุ๊บพลังหายหวบนั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill ของ Eraser แห่งการโจมตีซีออนนั่นเอง แต่มันติดชื่อ Eraser ไงก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม ต่อมาจ้าเกรดสามนะครับผมกับ Discharging Dragon นั่นเอง ใบนี้ไม่ติดชื่อ Eraser นะครับผมน่าเสียใจจริงๆ แต่ไม่เป็นไร มีพลังโจมตี หมื่น skill มีสอง skill จ้ะ skill ที่หนึ่ง skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่ด้วยอ่ะแต่ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผมอยู่ vanguard แล้วด้วย เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ตัวนี้พลังโจมตีบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ โอ้ใช้งานง่ายมากครับผม ตีไปปุ๊บ ตี van ฝั่งข้ามปุ๊บบวก ห้าพัน ทันที ก็ให้อารมณ์เหมือนพวกกันโม Thunder Break Dragon แบบเนี้ย ตีปุ๊บบวก ห้าพัน ซึ่งก็คือใช้งานง่ายมาก ค่อนข้างจะดีนั่นเองครับผม อีก skill หนึ่งเป็น skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard นะครับผมอ่าเดี๋ยวหา vanguard มายืนคู่ด้วย เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan นารุคามินะครับผมไม่ต้องติดชื่อก็ได้นะ ตัวนี้บวก สองพัน จนจบการต่อสู้ คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับผม อยู่ van ก็ตีบวก ห้าพัน อยู่ rear ก็ตีบวก สองพัน นั่นเองแต่เอฟเฟกที่อยู่ rear ไม่ใช่ limit break นะ ก็คืออยู่ rear นี่คือตีบวก สองพัน ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งค่อนข้างจะดีมาก สมัยก่อนอย่างเงี้ยเราต้องหาพวกเกรดสามที่มันตีแล้วบวก สองพัน เองใช่ไหมครับ แต่ข้อตัวนั้นจะมีข้อเสียคือถ้าเกิดลงช่อง van ปุ๊บพลังมันจะต่ำทันที แต่ไอตัวเนี้ยมันเป็นแบบใหม่ ซึ่งทำให้เราใช้แทนแบบเก่าได้ดีกว่า เพราะว่าอยู่ van ก็ตีแรงบวก ห้าพัน อยู่ rear ก็ตีบวก สองพัน ธรรมดา แต่ก็โอเคกว่านั่นเองครับผม ดังนั้น Discharging Dragon จึงเป็นใบที่ดีมากๆ เอามาใช้แทนการ์ดใบเก่าๆ ได้เลยนั่นเองครับผม ก็แนะนำใส่กันได้ แต่ว่ามันไม่ติดชื่อ Eraser นั้นเนี่ยก็ต้องเอาไปเสริมของเก่าก็ได้ หรือว่าจะเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม เพราะว่าบาง skill มันจะไม่ทำงาน ถ้าเกิดใบไม่ติดชื่อ Eraser ไง ใบสุดท้ายแล้วนะครับผม กับเกรดสามใบหน้ากล่อง Eraser Roving Source Dragon นะครับผม เป็นตัวที่มีความสามารถ break ride นั่นเอง break ride คืออะไรนั้นพี่ชินทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะ กลับไปดูกันได้นะจ๊ะ ตัวนี้พลังโจมตี หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม มี skill ถึงสาม skill ด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยว skill แรกเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอา skill สองกับสามก่อน skill ที่สองก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคู่แข่งมี สาม ใบหรือมากกว่า ตัวนี้บวก สองพัน จนจบการต่อสู้ ซึ่งเป็นธรรมดาของตัว break ride อยู่แล้วนะครับผม ตัวที่มี skill break ride เนี่ยส่วนมากมันจะตีแล้วได้ หมื่นสามพัน เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร หรือว่าอาจจะพึ่งพาตัว boost ก็มีแล้วแต่ แต่ว่ามันสามารถเร่งพลังตัวเองเป็น หมื่นสามพัน ได้ทำให้มันสามารถบวช cross ride ได้ง่ายนั่นเอง แถมยืน หมื่นหนึ่งพัน ด้วย เรียกได้ว่ายืนเหนียวกันสุดๆนะครับผม ก็แค่รอคอยเวลาเอา limit break แล้วก็ ride ทับเพื่อให้ skill break ride ติดนั่นเอง นี่คือ skill ที่ สอง นั่นเองนะครับผม skill ที่ หนึ่ง เดี๋ยวค่อยพูดถึง skill ที่ สาม คือ skill ประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผม คุณนางก็คือถ้าเกิดคุณมีการ์ด clan อื่นที่ไม่ใช่นารุคามิในสนาม ตัวนี้ก็จะโจมตีไม่ได้นั่นเองครับผม ก็คือเหมือนกับว่าอย่าไปผสม clan นะผสม clan เดี๋ยวตีไม่ได้นะจ๊ะ ต่อมามาถึง skill อันที่หนึ่งนะครับผม คือ skill limit break สี่นะครับผม เป็น skill ประเภท break ride นั่นเอง คือ break ride เนี่ยมันไม่ได้มีเขียนใน skill หรอก แต่ว่าเราตั้งเรา มันเป็นชื่อเรียกไงให้เราเข้าใจง่ายว่าตัวเนี้ยเป็น skill break ride นะ อะไรก็ว่าไปนะครับผม เมื่อ unit clan นารุคามิ ride ทับ unit นี้ เราสามารถเลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่ง หนึ่ง ใบนะครับผม และเลือก vanguard ของคุณ หนึ่ง ใบ ตัวนั้นได้รับพลังโจมตีบวก หมื่น จนจบ turn ก็เป็น skill ที่ดีมากนะครับผม เนื่องจากมันเป็นการยิง rear guard ที่ไม่กิน counter blast อ่าซึ่งค่อนข้างดีนะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดเราไม่มี counter blast เลยอ่าขอแค่สี่ damage ก็พอ แต่ว่าพอเรา ride ปุ๊บ ยังไงเราก็ได้ยิง rear ฝ่ายตรงข้ามแถวหน้าหนึ่งใบอ่าเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมติอ่าเราจะเริ่มใช้งาน skill แล้วนะครับผม พอเข้าสู่ช่วงอ่า stand draw แล้วก็เข้าสู่ช่วง ride phase ปุ๊บ ก็ทำการ ride ทับนะครับผมอ่าพอ ride ทับปุ๊บ skill break ride ทำงาน แล้วก็เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบแถวหน้าจะซ้ายจะขวาก็ได้ retire ทิ้งก็คือยิงทิ้งทันทีนะครับผมจากนั้นเราก็บวก van หมื่น นั่นเอง ตัว van เราก็จะตีหนักแล้ว แถมได้ตัดเกมฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบอีก ก็จะเป็น break ride ที่สมกับความเป็นนารุคามินั่นเองนะครับผม แน่นอนว่ามันไม่เก็บ counter blast ทำให้เราสามารถเก็บ counter blast ไปให้ unit อื่นๆใช้ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกดันการีก็ดีนะครับผม หรือว่าจะเป็นทันเดอร์เบรกดากอนก็ดี ยังไงก็ได้นั่นเอง หรือจะเอาเล่นกับเวอร์มิเลียมก็ได้เพียงแต่ว่าใน turn นี้ก็อย่าเพิ่งคว่ำสามให้เวอร์มิเลียมเอาไว้ turn หน้าค่อยคว่ำสามสัตว์ออกก็ได้ turn นี้ก็ตีแรงๆ โดยธรรมชาติไปก่อนนั่นเองครับผม และเนื่องจากมันบวก หมื่น จนจบ turn ถ้าเกิด vanguard นะครับผมของเรามี skill ที่สามารถทำให้ลุกขึ้นมาได้อีกไอ้บวก หมื่น นี้มันจะไม่หาย ซึ่งโอเคตอนเนี้ยนารุมันไม่มีตัวที่มันลุกขึ้นมาได้ในช่อง van แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมที่พูดมาแสดงว่ามันมีแน่นอน เดี๋ยวพอ บี ที สิบ ออกมานะครับผม มันจะมีนารุคามิเกรดสามตัวหนึ่งซึ่งเก่งเฟ่อๆนะครับผม เก่งจนรู้สึกจะเคยโดน limit ในเวอร์ชันญี่ปุ่นไปด้วยว่าให้ใส่ได้ไม่เกินอะไรสักสองใบเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผม เพราะว่าตัวมันเป็นเกรดสามที่ลุกได้ ยิ่งเล่นคู่กับ break ride แล้วก็ลองคิดดูสิครับ มันจะตี สองหมื่น up สองรอบแน่ๆ ถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาอีกรอบนะ นี่ไม่นับการต่อ boost นะ ถ้าเกิดต่อ boost อีก หรือว่าใช้ skill ที่เร่งพลังอีก หรือว่ามี trigger อีกอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวที่ตีได้กระหน่ำช้ำใจมากนะครับผม ดังนั้นเนี่ย เตรียมรอไว้เลย นารุคามิใน บี ที สิบ มีตัวโหดแน่นอนนะครับผม ดังนั้นหลายๆคนก็อาจจะ เฮ้ย ฟังอย่างนี้เนี่ย แสดงว่า งั้นถ้าเรามี break ride สะสมไว้เยอะๆ มีตัวเนี้ยใน deck สักสี่ใบอย่างเงี้ย พอเกรดสามที่พี่ชินพูดถึง ride ทับปุ๊บ มันก็จะน่ากลัวขึ้นไปอีก หรือว่าระหว่างนั้นก็ ride ทับ ride ทับไปเรื่อยๆก่อน เอาตัวมันเอง ride ทับไปเรื่อยๆ แต่เกมฝ่ายตรงข้ามก่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่กิน counter blast ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้นารุเริ่มจะน่ากลัวแล้ว พอ บี ที สิบ มาปุ๊บ นารุเป็นอีก clan หนึ่งที่น่ากลัวมากๆครับผม ดังนั้นแนะนำครับผมว่าเตรียมไว้สัก สอง ใบขึ้นไปจะดีมากสำหรับตัว break ride นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review นะครับผม skill ต่างๆของ unit ใน clan นารุคามิจากชุด วี จี ที ที ดี ศูนย์ เก้า นั่นเองครับผม ส่วนมากก็จะ support Eraser แล้วก็มีทีเด็ดที่ตัวหน้ากล่องนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย